สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ ฝนตกมาผัดกะเพราเมื่อวานไปเบรด้ามา ก็ไม่ได้เดิน กะเพราไข่ดาว ดูนี่ฝนตกพรำๆอากาศอย่างนี้ตลอดเลยเนี่ยเห็นไหม มันตกแบบนี้ตลอดเลยมันตกมาเป็น อาทิตย์กว่าๆแล้ว คือตั้งแต่เอมามันก็ตกเป็นสิบกว่าวันแล้วก็หยุดไปประมาณ อาทิตย์หนึ่งมันก็มาตกอีกอย่างเงี้ยนะคะช่วงเนี้ย มาผัดกะเพราหมูกรอบกันเนี่ยหมูกรอบที่เอทำไว้นะคะ ผัดกะเพราหมูกรอบกัน เอาพริกเผ็ดๆเลย ใครอยากได้แบบไหนจัดมา เดี๋ยวจัดให้ จัดมาจัดมาจัดมา ดีทำเสร็จก็ ทำเสร็จก็จะไปวันเกิดหลานด้วยนะคะ พอดีไอ้ตัวเล็กอ่ะ ไอ้ลิลลี่เขาเกิด
Comes back to home.
Yeah,
I don't know normally how.
it's open in your bowl. ไอ้ลิลลี่เขาเกิดก็เลยไปวันเกิดเขา นะคะไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูหรอกนะเพราะว่า YouTube หลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายเด็กให้ดูเพราะว่า YouTube เขาแบบ คือเขามีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องเด็กนะคะ YouTube ก็มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องเด็กอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ไม่ ค่อยชอบถ่ายเด็กเล็กอะไรให้ดูยกเว้นแต่ว่า มัน เป็นอะไรที่เออ เลี่ยงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคอยดูนะถ้าเราใช้อันนี้เดี๋ยวก็จะมีมาม่า ปกติอะเราไม่ใช้อยู่แล้วเราใช้เวลาเราตักของออกเท่านั้นเอง เราจะ เราจะใช้อันนี้ปกติจะใช้ไม้ หมูลงไปนะคะ ใส่ลงไปเท่าไหร่ก็ใส่ไป หมูกรอบวิธีทำก็บอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะ วิธีทำหมูกรอบอะ น้ำมันน้ำปลา ซีอิ๊ว ขาว น้ำตาลนะคะ น้ำมันหอย ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ตามใจเลย นะคะใส่ตามใจเพื่อนๆชอบ ยังไงก็ใส่อย่างนั้น อืม ใส่ซีอิ๊วลงไปนิดนึง เดี๋ยวจะใส่ น้ำนิดนึงนะคะ ให้มีน้ำขลุกขลิก ชอบใส่น้ำ ขลุกขลิกนิดนึง ใส่น้ำร้อนลงไปนิดหน่อย ให้มันขลุกขลิก ใครชอบผัด แบบน้ำขลุกขลิก น้ำแบบท่วมทุ่งจริงแล้วเราชอบกิน น้ำแบบให้มันเยิ้มๆฉ่ำๆราดข้าวได้อร่อย เราไม่ชอบน้ำ นิดหน่อยขลุกขลิกอะไรอย่างเงี้ยมัน มันดูแล้วมัน มันไม่ท่วมข้าวเราอะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูนะคะ อืมอร่อยนะ ขาดความหวานนิดนึง จริงๆแล้วความหวานก็น่าจะได้อยู่แล้ว ใส่ไปเลยค่ะกะเพรา เพรายักษ์ ไปซื้อที่บรีด้าเมื่อวานมา เนี่ยเขาเรียกว่าผัดกะเพราจริงๆเพราะว่าเอเป็นคนผัดกะเพราแล้วกะเพราต้องเยอะถ้าไม่เยอะเอก็ไม่ค่อยชอบกิน นะคะ น้ำก็จะไปหมดเลย ทีเนี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าผัดกะเพราจริงๆ เพื่อนๆชอบกินผัดกะเพราใส่ถั่วไหมเอชอบกินผัดกะเพราใส่ถั่ว ไม่ถั่วไม่ต้องสุกมากนะ สุกนิดเดียวพอ อืม พอละค่ะ นี่ก็อร่อยละ จัดไปนะ ตอนแรกจะเอาไอ้ผัดผักบุ้งมาด้วย ตอนแรกนะจะเอาผัดผักบุ้งมาด้วย โอ้ย เอาแค่นี้ก็พออะแค่นี้ เหลือเฟือแล้วนะคะเพื่อน เลิศ มาก ข้าว นี่ไข่ดาว มาเด้อใครจะไปกิน อืม ลองปิดไฟดูสิ จะให้เพื่อนๆเห็น รีวิวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะมากินตรงนี้แหละ แต่รีวิวให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนิดนึง ไปเดี๋ยวไปเจอกันคลิปกินนะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน รีวิวเสร็จแล้ว ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อ้าวตก